สวัสดีครับสงครามในกาซาก็ยังดำเนินต่อไปนาทีนี้ไม่มีใครมาหยุดอิสราเอลได้ตอนนี้ฮามาสเนี่ยก็อ่อนแรงลงไปหนึ่งร้อยวันของสงครามกาซามีคำถามตามมาว่าทำไมอิสราเอลยังจัดการฮามาสนี่ไม่ได้ทั้งที่อิสราเอลมียุทโธปกรณ์ดีกว่าอันนี้ต้องเข้าใจรูปแบบของสงครามนะครับเป็นการกวาดล้างฮามาสซึ่งฮามาสเนี่ยอยู่ปนกับชาวบ้านอิสราเอลยึดพื้นที่เข้าไปทีละน้อยค่อยๆจัดการนี้เข้าไปเพราะว่าต้องการลดการสูญเสียของชาวปาเลสไตน์นี้ไปด้วยจากการกดดันจากนานาชาตินะครับมันไม่ใช่ต่อสู้กันแบบกองทัพต่อกองทัพถ้าหากไม่มีอะไรเป็นเงื่อนไขเนี่ยอิสราเอลคงราบคาบกาซานี้ทุกตารางนิ้วนี้ไปแล้วแผนของอิสราเอลนอกจากจัดการฮามาสแล้วอิสราเอลก็ยังหวังกดดันให้ชาวปาเลสไตน์อพยพย้ายออกจากกาซาด้วยด้วยการบีบทำลายตึกรามบ้านช่องจนชาวปาเลสไตน์เนี่ยไม่สามารถกลับมาอยู่อาศัยได้เกมแบบนี้ของอิสราเอลวางแผนใช้เวลานานอยู่แล้วนะครับนอกจากโจมตีกาซาแล้วอิสราเอลก็ยังควบคุมการส่งความช่วยเหลือเข้าสู่กาซาด้วยเมื่อความช่วยเหลือน้อยกาซาจะเข้าสู่ภาวะขาดแคลนบีบให้ต้องอพยพนะครับซึ่งตอนนี้อียิปต์เนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่างเต็มที่ไม่อยากรับผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เกมตอนนี้ของอิสราเอลไม่ใช่การกวาดล้างฮามาสนี่เท่านั้นนะครับ ส่วนฮามาสเองตอนนี้ก็แทบตอบโต้อิสราเอลนี้ไม่ได้โดนบีบแคบลงไปส่วนแอฟริกาใต้ฟ้องศาลโลกต่อให้ศาลโลกมีมติอย่างไรก็คงห้ามอิสราเอลนี้ไม่ได้เพราะว่าคนที่จะห้ามอิสราเอลได้คือคณะมนตรีความมั่นคงของ ยู เอ็น อันนี้นับเฉพาะสมาชิกถาวรห้าประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าของสมาชิกถาวรแล้วก็อยู่ข้างอิสราเอลนี้อยู่แล้วแค่เสียงเดียวก็คัดค้านได้ซึ่งฮามาสก็รู้ว่าจะใช้กลไกของ ยู เอ็น นี้ไม่ได้นะครับเลยมากดดันด้านมนุษยธรรมหาแนวร่วมจากนานาชาติซึ่งก็ไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ การประท้วงอิสราเอลมีแต่ชาวมุสในต่างประเทศนี่เท่านั้นและในประเทศที่สนับสนุนฮามาสชาติตะวันตกส่วนมากไม่ได้มาประท้วงด้วยอิสราเอลก็ไม่ได้กดดันอะไรส่วนฮิซบอลเลาะห์ตอนนี้ก็เริ่มอ่อนแรงตามคาดได้แต่ออกมาพูดขู่แบบนั้นแบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีศักยภาพที่จะทำอะไรได้นะครับ ส่วนฮูตีหลังจากที่โดนสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษนี่โจมตีก็ออกมาบอกว่าไม่เป็นไรเลยไม่ได้รับความเสียหายใดๆอันนี้ก็พูดไปตามเรื่องตามราวนะครับและฮูตีก็มีการซ้อมรบโชว์ซึ่งสภาพการซ้อมรบก็ไม่ต่างจากอิหร่านนี้เท่าไหร่มีการนำรถถังหนึ่งคันมาซ้อมโจมตีภูเขาเผากระท่อมมีรถปิกอัพมีกำลังพลซ้อมเข้ายึดอะไรสักอย่างเล็กน้อยช็อตเด็ดก็คือมีการซ้อมยิงปืนคกนะครับพลปืนคกอาจจะเป็นมือใหม่พอหย่อนลูกปืนคกลงไปเนี่ยถึงกับออกอาการแต๋วนิดๆเป็นใครก็กลัวแล้วครับสรุปการซ้อมรบของฮูตีเนี่ยเป็นการซ้อมโชว์ตามสภาพซึ่งจริงๆแล้วไม่ซ้อมดีกว่านะครับเพราะมันเป็นการโชว์แบบไม่สมเหตุสมผลสหรัฐอเมริกาโจมตีโดยใช้ขีปนาวุธจากระยะไกลกับเครื่องบิน ฮูตีจริงๆเนี่ยต้องซ้อมสกัดขีปนาวุธแล้วก็โชว์ระบบป้องกันพื้นสู่อากาศไม่ใช่มาซ้อมยิงปืนครกแต่มันก็เป็นความพยายามของฮูตีนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาพูดว่ามีการส่งข้อความลับถึงอิหร่านเราก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อความอะไรแต่น่าจะเป็นทำนองที่ว่าห้ามอิหร่านเนี่ยเข้ามายุ่งเราก็ต้องรอดูว่าอิหร่านนี้จะทำอย่างไรปกติอิหร่านก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นนี่อยู่แล้วแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าอิหร่านเนี่ยไม่พร้อมรบเราก็ไม่รู้ว่าสหรัฐอเมริกาคุยอะไรกับอิหร่านนะครับแต่ก็มีแนวโน้มว่าอิหร่านเนี่ยจะไม่มายุ่งถ้าเป็นแบบนั้นฮิซบอลเลาะห์คงเบาลงไปฮูตีถูกทิ้งไว้กลางทางทำได้แค่คุ้มคลั่งซ้อมรบอยู่ในเยเมนสหรัฐอเมริกาก็ทุบอุปกรณ์ของฮูตีนี่ไปเรื่อยฮูตีไม่ได้มีอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับเหตุการณ์ในทะเลแดงเนี่ยคงเบาลงไปแอดมินคิดว่าจะเป็นแบบนั้นทะเลแดงไม่ได้เดือดมากมายอะไรอย่างที่หลายคนคิด แน่นอนว่าคำพูดคำขู่ของฮูตีกับฮิซบอลเลาะห์คงมีต่อไปตามปกติแต่สถานการณ์จะเบาลงไปดูจากสภาพแล้วมันคงเป็นแบบนั้นตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังโจมตีฮูตีต่อตัดกำลังนี้ไปเรื่อยฮูตีก็หมดไปเรื่อยแต่คงไม่ถึงขั้นกวาดล้างฮูตีก็แค่สั่งสอนนี้เท่านั้นนะครับถามว่ารัฐบาลของเยเมนที่สนับสนุนโดยซาอุดิอาระเบียจะถือโอกาสนี้ยึดคืนดินแดนจากฮูตีนี่หรือไม่แอดมินคิดว่าไม่นะครับเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะซ้อนกันมันวุ่นวายเกินไปนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยพยายามใช้ขีปนาวุธโจมตีเรือของสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นการตอบโต้ครั้งแรกหลังจากที่สหรัฐอเมริกาโจมตีกลุ่มฮูตีในดินแดนของเยเมนแต่ว่าขีปนาวุธของฮูตีเนี่ยถูกเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกานี่สกัดเอาไว้ได้โดยเป้าหมายของฮูตีในครั้งนี้คือเรือ USS Laboon ของสหรัฐอเมริกาในทะเลแดงนะครับซึ่งขีปนาวุธของฮูตีไม่สามารถมาถึงเรือของสหรัฐอเมริกาได้ถูกจัดการตั้งแต่ชายฝั่งแล้วอันนี้ก็เป็นความพยายามของกลุ่มฮูตีนะครับ โดยปกติแล้วการเดินเรือผ่านทะเลแดงเนี่ยมีมูลค่า สามพัน ถึง เก้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาทถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อวันตอนนี้ก็มีการขนส่งลดลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีเรือผ่านทะเลแดงอยู่นะครับซึ่งต้องเสียค่าประกันสินค้านี้เพิ่มขึ้นทำให้ราคาสินค้าก็สูงขึ้นจึงจำเป็นต้องจัดการกับกลุ่มฮูตีฮูตีใช้ขีปนาวุธแค่ลูกเดียวโจมตีเรือของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็บอกศักยภาพของฮูตีได้ดีในตอนนี้ฮูตีก็คงฮึดฮัดได้อีกสักพักแอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะควบคุมสถานการณ์ในทะเลแดงได้นะครับ แอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงโจมตีเยเมนทำลายสถานีเรดาร์ของฮูตีนี้เพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้ฮูตีก็ยังเหลือเรดาร์อยู่นิดหน่อยและต่อให้เรดาร์ของฮูตีหมดคิดว่าฮูตีเนี่ยจะใช้ขีปนาวุธโจมตีต่อไปแบบสุ่มๆอีกสักพักนะครับเพราะว่าฮูตีก็ยังคุ้มคลั่งอยู่ขีปนาวุธฮูตีก็คือขีปนาวุธของอิหร่านมีความแม่นยำนี้ไม่มากนักสหรัฐอเมริกาก็คงรับมือได้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าฮูตีเนี่ยมีขีปนาวุธอยู่กี่ลูกอย่างฮิซบอลเลาะห์บอกว่า มีขีปนาวุธ หนึ่งแสน ลูกแต่เราก็ไม่เห็นฮิซบอลเลาะห์ใช้ขีปนาวุธนี่มากมายนะครับจริงๆก็คงมีไม่ถึงแล้วครับอันนี้ฮูตีก็เช่นกันคงมีไม่เยอะขนาดนั้นนี่อยู่แล้วต้องติดตามต่อไปแล้วครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะโจมตีฮูตีนี่ขนาดไหนและฮูตีจะหมดฤทธิ์ในเมื่อไหร่ส่วนสงครามภูมิภาคตอนนี้มันก็ยากที่จะเกิดขึ้นแล้วสบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสงครามยูเครนหกร้อยเก้าสิบเอ็ดวันการต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปภายใต้ความหนาวเย็นนะครับตอนนี้รัสเซียเนี่ยโหมโจมตีอย่างหนักทางภาคตะวันออกของยูเครนรัสเซียได้เสริมกำลังเข้ามานี่มากขึ้นเพราะว่าต้องการรักษาพื้นที่เอาไว้นี่ให้ได้ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับการต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปยูเครนหันมาตั้งรับนี่มากขึ้นแล้วก็สามารถต้านการบุกของรัสเซียนี่เอาไว้ได้ ส่วนการช่วยเหลือยูเครนก็มีมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้หายไปอย่างที่มีข่าวออกมานะครับสวีเดนจะเพิ่มการผลิตกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรให้กับยูเครนตอนนี้ยูเครนเนี่ยต้องรออาวุธบางอย่างแต่ว่าอาวุธบางอย่างก็มีมาอย่างต่อเนื่องทำให้การรบก็ยังดำเนินต่อไปได้แม้ว่าจะมีปัญหาความล่าช้าบ้างก็ตามนะครับแอดมินคิดว่ายุโรปเนี่ยจะคุยกันได้ในการให้ความช่วยเหลือยูเครนแม้ว่าจะมีประเทศฮังการีคอยขัดขวางมติของยุโรปอยู่ก็ตามนะครับซึ่งตอนนี้รัสเซียเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องอาวุธนี่เหมือนกันสงครามยูเครนยืดเยื้อนี่อยู่แล้วจุดเปลี่ยนก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือสายป่านใครจะยาวกว่ากัน ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ นายเพิ่มขึ้นในวันนี้ เก้าร้อยแปดสิบ นายถือว่าสูงนะครับรถถัง หกพันแปดสิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบสี่ รถยานเกาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เพิ่มขึ้น ยี่สิบ ปืนใหญ่ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ จรวดหลายลำกล้อง เก้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับระบบป้องกัน หกร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้น สอง โดรน หกพันแปดร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้น สี่ เครื่องบิน สามร้อยยี่สิบเก้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับเรือรบ ยี่สิบสาม เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิม พาหนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ด แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก เพิ่มขึ้น สาม นะครับ